ครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ เอ้ย รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หมื่นหกพัน นะครับ รถสภาพสวยไร้ที่ติเลยนะครับ มีของแต่งมีชิวหน้าครับ ชิวหน้าคาร์บอน กระจกปลายแฮนด์ กาดหม้อน้ำครับ กาดฝาเครื่อง เอช ทู ซี ครับ แล้วก็ตัวนี้มีท้ายพับแม่เหล็กนะครับ ครับ อันนี้พับได้นะครับ โอ้โห แม่เหล็กแข็งมาก ครับ ยางใหม่นะครับ กันลื่น กัน กันลื่นข้างถัง เอช ทู ซี กันลายถัง เอช ทู ซี ครับ กันลายฝาถังน้ำมัน เอช ทู ซี อันนี้ชุดแต่งจากโลเอ่อ เอช ทู ซี นี่เป็นชุดแต่งแท้ของของ Honda เลยนะครับ สวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิ มา ฟังเสียงท่อกัน ครับ โอเคนะครับ